สวัสดีค่ะ มาฟังบทสรุปสุดท้ายของเรื่องเล่าจิ้งจอกภูเขาหิมะกันค่ะ โอฮุยจะเป็นยังไงต่อไป ผุดหน้าทองจะหายเข้าใจผิดหรือไม่ ในเรื่องเล่าจิ้งจอกภูเขาหิมะ อี พี ที่ยี่สิบห้า โอฮุยอุ้มร่างเมียวเยือกลังไต่ลงจากเขาอย่างรวดเร็ว วิ่งทะยานไปยังถ้ำใกล้ๆแห่งหนึ่ง เมื่อเข้ามาภายในถ้ำก็กล่าวขอล่วงเกินแล้วคลายจุดให้นาง เมื่อเคลื่อนไหวได้แล้ว นางจึงเอ่ยอย่างเป็นกังวลว่า ไม่รู้ตอนนี้พ่อข้าเป็นเช่นไรแล้ว แม่นางไม่ต้องเป็นห่วง พ่อของแม่นางฝีมือสูงส่ง คนพวกนั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของท่านหรอก เมื่อครู่พ่อข้าเข้าใจผิด คิดว่าท่านหลอกลวงล่วงเกินข้า แม่นางอย่าใส่ใจ สถานการณ์ตรงหน้าล้วนบีบบังคับ ยากต่อการทำความเข้าใจ ที่พ่อข้าลงมือต่อท่าน ด้วยก็เพราะเคยมีบาดแผลในใจเมื่อครั้งเก่าก่อน ขอท่านโปรดอภัย เรื่องอันใดหรือ เรื่องนี้เกี่ยวกับแม่ของข้า แม่ข้าเคยทำเรื่องผิดมหันต์เรื่องหนึ่งที่ไม่ควรทำ พูดไปก็มีส่วนเกี่ยวพันกับแม่ของท่าน จึงไม่ขอปิดบัง โอหุยเลิกคิ้ว ถามกลับอย่างแปลกใจ เกี่ยวกับแม่ของข้าหรือ นางพยักหน้าพร้อมกล่าวต่อว่า ใช่แล้ว ตามจริงพ่อข้าเป็นวีรบุรุษในยุทธจักร ส่วนแม่ของข้าเป็นคุณหนูในตระกูลสูงศักดิ์ วันหนึ่งท่านพ่อได้ช่วยชีวิตแม่ข้าไว้ ทั้งสองจึงแต่งงานกัน ทั้งคู่นั้นจริงๆไม่เหมาะสมกันอยู่แล้ว โดยวิถีและฐานะ ยิ่งมีเรื่องเปราะบางมากระทบจิตใจเพียงเล็กน้อย ยิ่งทำให้แตกหักต่อกันได้ง่าย และพ่อข้านั้นก็มักทำเรื่องหนึ่งด้วยความไม่รู้อยู่เป็นประจำ นั่นคือมักเอ่ยปากชมแม่ของท่านต่อหน้าแม่ข้าเสมอ ชมแม่ข้างั้นหรือ โอเจกตอเอ่ยออกมาด้วยความประหลาดใจยิ่งกว่าเก่า เหมียวเยกหลังพยักหน้ารับ ก่อนกล่าวต่อว่า อืม ใช่แล้ว ตอนที่พ่อของท่านประลองฝีมือกับพ่อข้า แม่ของท่านนั้นเก่งกล้า อาจหาญ นิสัยองอาจเทียบเท่าชายชาตรี พ่อข้าจึงมักพูดเสมอว่า พี่โอมีฮูหยินเคียงคู่เช่นนี้ แม้มีชีวิตหนึ่งวัน ล้วนสุขแท้กว่าผู้อื่น ซึ่งมีอายุร้อยปี แม่ข้าฟังแล้ว แม้จะไม่พูดอะไร แต่ในใจกลับซุกซ่อนความไม่พอใจไว้ภายใน ตอนหลังช้างกุยล้ม เจ้าสำนักมังกรฟ้ามาเป็นแขกของบ้านเรา ทั้งหน้าตาหล่อเหลา คารมคมคาย วาจาดี แถมชมชอบประจบเอาใจ แม่ของข้าจึงหลงถ้อยคำ ทิ้งข้าหนีตามช้างกุยล้มไป ตอนนั้นข้าอายุสามขวบ พ่อข้าไม่กินไม่นอน อุ้มข้าติดตามไปถึงสามวันสามคืน เมื่อตามไปทัน ช้างกุยหลงหรือจะกล้าลงมือ เป็นแม่ข้าที่ออกหน้าปกป้อง พอข้าเห็นนางลุ่มหลงเช่นนั้น จึงอุ้มข้ากลับบ้านมา หลังจากนั้นก็ล้มป่วยจนแทบเสียชีวิต หากไม่กลัวว่าจะทิ้งข้าให้กำพร้าเดียวดาย ท่านคงไม่คิดมีชีวิตอยู่แล้ว โอฮุยนิ่งฟังก่อนตอบเบาๆว่า ช้างกุยหลงจิตใจต่ำช้า กับแม่ของท่านไม่แน่อาจไม่ได้จริงใจ พ่อข้าก็พูดเช่นนั้น ท่านยังโทษตัวเองว่าหากใส่ใจแม่ข้าสักหน่อย แม่ข้าก็คงไม่ถูกคนอื่นหลอกลวงให้ลุ่มหลงได้โดยง่าย ตามจริงที่ช้างกุยหลงหลอกลวงแม่ข้านั้น ก็เพราะต้องการลายแทงขุมทรัพย์ของตระกูลเมียวเรา สุดท้าย พอแม่ข้ารู้ความจริง ก่อนตายนางสั่งเสียให้คืนปิ่นมุกหัวหงที่ซุกซ่อนลายแทงเอาไว้ กลับคืนให้แก่พ่อของข้า หลังจากนั้นนางก็บอกเล่าเรื่องราวที่ราชองครักษ์หลวงหลบซ่อนอยู่ใต้เตียงของช้างกุยลง แล้วได้ยินเรื่องราวทั้งหมดให้โอฮุยฟัง แล้วบอกต่อว่า ตอนนี้ลายแทงขุมทรัพย์ถูกราชองครักษ์หลวงจีนและพวกชิงไป เพื่อเอาไปดูคู่กับดาบอาญาสิทธิ์ของเจ้าช่วงอ๋อง ออกตามหาขุมทรัพย์ โอฮุยได้ฟังก็กล่าวอย่างเครียดแค้นว่า ช้างกุยลงทั้งจิตใจต่ำช้านะ แย่งชิงลายแทงจากพ่อของท่านไม่ได้ จึงคิดยืมมือราชวงศ์มาจับกุมพ่อของท่าน เพื่อบีบให้มอบลายแทงออกมา ในที่สุดก็กรรมตามสนอง ขุมทรัพย์นี้ไม่รู้ว่าทำร้ายชีวิตคนมาเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว แต่จะว่าไป พ่อกับแม่ของข้าก็แต่งงานกันเพราะขุมทรัพย์นี้นะ จริงเหรอ นางอายุยังน้อยเมื่อตื่นเต้นสนใจจึงเอื้อมมือไปกุมมือโอฮุยเขย่าถามอย่างอยากรู้ แต่พอนึกขึ้นได้จะดึงมือกลับโอฮุยกลับจับไว้ ยิ้มก่อนจะเล่าว่า แม่นางคิดว่า แม่ข้าเป็นใครงั้นหรือ ที่จริง นางเป็นลูกพี่ลูกน้องของโตฮีเมง เจ้าของตึกบนยอดเขาผู้กันหยกที่ท่านกับพ่อถูกเชิญให้ขึ้นไปนั่นแหละ นางได้ฟังถึงกับสีหน้างงงันพูดขึ้นว่า ข้ารู้จักลุงโตตั้งแต่เด็กแต่พ่อข้าไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลย ข้ารู้เรื่องนี้จากจดหมายสั่งเสียของพ่อแม่ข้า คิดว่าพ่อของท่านคงไม่รู้เรื่องนี้หรอก ข้าคาดว่าโตฮีเมงคงรู้เบาะแสของขุมทรัพย์นี้ ดังนั้นจึงมาสร้างตึกไว้บนยอดเขาผู้กันหยกเพื่อค้นหา เพียงแต่ไม่รู้ว่าที่ซ่อนอยู่ตรงจุดไหน จึงยังหาไม่พบ ครั้งนู้น พ่อข้าสืบหาเองและกลับรู้ก่อน ท่านเข้าไปที่ถ้ำขุมทรัพย์ เห็นพ่อของช้างกุยลงกับปู่ของท่านต่อสู้ฆ่ากันเองตายอยู่ในถ้ำขณะขุดหาสมบัติ พ่อคนนั้นไม่คิดว่าแม่ข้าจะตามมาเจอ พบกันครั้งแรกในถ้ำจึงตกใจมาก โอฮุยหยุดเล่าเห็นนางตาโตนิ่งฟังอย่างสนใจเอ่ยเร่งเร้าพร้อมเขย่ามือถามว่า แล้วอย่างไรต่อ โอฮุยจึงยิ้มแล้วเล่าต่อว่า แม่คนนั้นความสามารถเหนือกว่าโตฮีเมงมากนะ ที่นางตามเข้ามาได้ก็เพราะสังเกตเห็นพ่อข้าเคลื่อนไหวอยู่ใกล้ๆติดต่อกันหลายวันแล้ว จึงแอบติดตามมา จนเข้ามาถึงในถ้ำได้ หลังจากประมือกับพ่อข้า จากที่ไม่รู้จักก็เกิดความนิยมเลื่อมใสกันและกัน พ่อข้าจึงขอนางแต่งงาน แม่ข้าบอกว่านางได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อของโตฮีเมงตั้งแต่เล็ก หากให้พ่อข้าขุดขุมทรัพย์ออกไปก็จะกลายเป็นการทรยศต่อลูกพี่ลูกน้อง จึงถามพ่อเขาว่า ต้องการนางหรือต้องการขุมทรัพย์ พ่อข้าหัวเราะ บอกว่าต่อให้ขุมทรัพย์หลายหมื่นแห่งก็สู้แม่ข้าไม่ได้ ท่านยังเขียนข้อความบันทึกเอาไว้ภายในถ้ำเพื่อให้คนรุ่นหลังรู้ว่า ของล้ำค่าที่สุดในใต้หล้าก็คือรักแท้หาใช่ของวิเศษใดๆไม่ เมียวเยียกหลังฟังมาถึงตอนนี้จึงเอ่ยขึ้นว่า พ่อกับแม่ของท่าน แม้จากไปไวแต่ก็มีความสุขกว่าพ่อแม่ของข้ามากนะ โอฮุยได้ฟังจึงตอบกลับไปว่า แต่ข้าเป็นกำพร้าตั้งแต่เด็ก กลับดูน่าเวทนากว่าท่านหลายเท่านะ คำตอบกลับนี้ นางได้ฟังแล้วจึงยิ้ม พลันทำท่าเหมือนนึกบางอย่างขึ้นมาได้ ถามว่าในเมื่อโตฮีเมงเป็นญาติอาวุโสของโอฮุยแล้วเหตุใดจึงมีเรื่องบาดหมางกัน โอฮุยจึงเล่าว่า พูดไปคือน่าแค้นใจนะ แม่ข้าพอฝากฝังข้าไว้กับพ่อของท่าน ก็ทิ้งมรดกไว้ห่อหนึ่ง มีคำสั่งเสียอยู่ในนั้น ระบุวันเกิดของข้า ชื่อแซ่ตลอดจนเครือญาติตระกูลโอทั้งหมด ตอนเกิดการชุลมุนวุ่นวาย อาเพ็งอุ้มข้าหลบหนี เข้าใจผิดคิดว่าพ่อท่านจะทำร้ายข้า ในใบกระดาษสั่งเสีย อาเพ็งเห็นมีชื่อโตฮีเมง จึงอุ้มข้าไปขอพึ่งพิง ที่ไหนได้ โตฮีเมงนั้นแท้จริงเคลือบแคลงสงสัยแต่แรกว่าแม่ข้ารู้ที่ซ่อนขุมทรัพย์ จึงยึดห่อผ้านั้นไว้ อาเพ็งเห็นผิดสังเกตจึงอุ้มข้าหลบหนียามค่ำคืน หยิบบันทึกวิชาของพ่อข้ามาด้วย ยอมทิ้งห่อผ้ามรดกเอาไว้ ที่ข้านัดพบกับโตฮีเมง ก็เพื่อจะขอห่อผ้าของแม่ข้าคืน ท่านลุงโตชื่อเสียงกว้างไกลคบหาคนมากมาย นึกไม่ถึงว่าจะเป็นคนเช่นนี้ คุยมาถึงตรงนี้ ฉับพลัน โอฮุยก็ได้ยินเสียงอาวุธประทะกัน ผสมกับเสียงตวาดทอจากใต้ดิน จึงตัดสินใจจะไปดู แต่ไม่อยากทิ้งนางไว้ที่นี่คนเดียว จึงถอดเสื้อคลุมตัวนอกของตนให้นางสวมใส่ ก่อนพานางไปด้วย เดินกันมาบนหิมะสักครู่ ก็ได้ยินเสียงใต้ดินทวีความดังขึ้น ทั้งสองชะงักเท้า เงี่ยหูฟัง ก่อนที่โอฮุยจะบอกว่า พวกนั้นเจอขุมทรัพย์แล้ว คงกำลังฆ่าฟันกันเพื่อช่วงชิงอยู่ใต้ดินเป็นแน่ โอฮุยนั้นรู้ที่ตั้งของขุมทรัพย์จากจดหมายสั่งเสียของพ่อ เคยเข้าไปหลายครั้งแล้ว เพื่อไปเอาข้อความที่พ่อกับแม่เขียนเอาไว้ออกมา และยังหยิบพู่กันทองของพ่อช้างกุยลงติดมือออกมาด้วย ที่ตั้งใจซัดใส่ช้างแชบุญวันนั้น ก็เพื่อหวังเตือนภัย เมื่อทั้งคู่เข้ามาในถ้ำก็เป็นไปดังที่โอฮุยคาดเอาไว้ ภายในถ้ำใต้ดิน คนของสำนักมังกรฟ้า สำนักคุ้มกันภัย และสองพ่อลูกแซ่เทากำลังต่อสู้เข็นฆ่ากันเอง ส่วนหลวงจีนนั้นกลับยืนดูอยู่ข้างๆ รอให้ทั้งสามฝ่ายบาดเจ็บ จึงค่อยเข้าจัดการทีละคน ขณะที่หลวงจีนกำลังเติมกองไฟอยู่นั้น ก็พลันได้เห็นเงาร่างสองเงา จึงหันควับกลับไปดูที่ปากถ้ำเมื่อเห็นว่าเป็นโอฮุยและเมียวเยียกลัง ก็ดีดลูกประคำในมือพุ่งออกไปทันใด ลูกประคำหลายสิบเม็ดกระจายซ้ายขวาบนล่าง ตรงเข้าใส่จุดสำคัญของทั้งสองในฉับพลัน นี่เป็นท่าไม้ตายที่หลวงจีนคล่ำเคร่งฝึกมาเป็นเวลาสิบกว่าปี ยามเมื่อเจอศัตรูที่แข็งแกร่งอย่างโอฮุย จึงรีบนำออกมาใช้อย่างไม่รั้งรอ มิคาด โอฮุยเห็นแล้วกลับหัวเราะร่าสะบัดแขนเสื้อตวัดลูกประคำหลายสิบเม็ดนั้นกระเด็นเข้าสู่ผนังแข็งซ้ายขวา แต่กระจายเป็นเสี่ยงๆในชั่วพริบตา ชั่วขณะนั้นโอฮุยพลันนึกถึงถ้อยคำบอกเล่าของเพ่งอาซี หลวงจีนคนนี้ จิตใจชั่วช้า ละโมบโลภมาก รับเงินมาเพื่อฉาบพิษบนดาบฆ่าพ่อแม่ตน จึงบังเกิดความโกรธขึ้นทันควัน ย่อตัวกวาดเพชรนินจินดาไข่มุกหยกโมรามรกต เมื่อยืนขึ้นก็ใช้นิ้วขวาดีดซัดให้พุ่งใส่หาหลวงจีนอย่างไม่หยุดยั้ง แต่ละครั้งที่โดนล้วนสร้างความเจ็บแปลบร้าวระบมไปทั่วทั้งร่างชรา ซ้ำยังแม่นยำไม่พลาดเป้าเลยสักครั้ง เหล่าผู้คนที่อยู่ในถ้ำตรงนั้นต่างพากันยืนแนบชิดติดผนังไม่กล้าเคลื่อนไหว แต่แม้จะมีคนมาก หากแต่ของมีค่าที่ซัดออกมาจากปลายนิ้วของโอฮุยก็หาได้เฉียดกลายเข้าใกล้ผิวกายผู้ใดแม้แต่น้อย นอกจากหลวงจีน หลวงจีนป้อชิ่วนั้น ตอนแรกยังพอขยับหลบเลี่ยงได้ ภายหลังก็เท้าถูกหยกสองชิ้นซัดใส่ติดต่อกันล้มลงกับพื้นไม่อาจลุกขึ้นได้อีก จำต้องเกลิกกลิ้งไปมาหวังหลบของมีค่าที่โอฮุยซัดออกมาให้โดนร่างน้อยที่สุดแต่ก็ไม่พ้น เมียวเยือกหลังเห็นหลวงจีนร้องโอดโอยกลิ้งไปมาจึงเอ่ยปากขอให้โอฮุยละเว้นชีวิต โอฮุยจึงหยุด มองหน้าทุกคนจากซ้ายไปขวา สายตาผ่านไปที่ใครล้วนก้มหน้าลงทันควันไม่กล้าสู้สายตา ในเมื่อพวกท่านละโมบโลภมากก็จงอยู่กับสมบัติในนี้ต่อไปเถอะ พูดจบก็กุมมือเมียวเยียกลังเดินออกจากถ้ำไป เหล่าผู้คนไม่คิดว่าโอฮุยจะยอมรามือง่ายดายเช่นนี้ เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าของคนทั้งสองเดินห่างออกไปแล้ว ต่างดีอกดีใจก้มลงเก็บอัญมณีกันใหม่อีกครั้ง โอฮุยกับเมียวเยือกลัง เมื่อเดินมาถึงปากถ้ำที่มีหินสองก้อนซ้อนทับกันเป็นดั่งประตูปิดเปิดอยู่ โอฮุยจึงพูดขึ้นว่า เดี๋ยวเรารออยู่ที่นี่ครู่หนึ่ง ดูว่าจะมีใครออกมาหรือไม่ ใครโลภน้อยยอมออกมาเองก็จะละเว้นชีวิตให้ แต่ทุกคนภายในถ้ำ เมื่อไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าของคนทั้งสองแล้วก็รีบเก็บรวบรวมอัญมณีอย่างไม่คิดชีวิต จนผ่านไปครู่ใหญ่ ทางปากอุโมงค์พลันเกิดเสียงคลืดคลืดดังแว่วมา ตอนแรกทุกคนต่างไม่เข้าใจ พอนิ่งคิดจึงแตกตื่นจนหน้าถอดสี ร่ำร้องว่าทางออกทางออก สิ้นเสียงร้องต่างชิงวิ่งตัดหน้ากันมายังประตูหินทรงกลมสองก้อน เมื่อมาถึงจึงเห็นชัดถนัดตาว่า หินทั้งสองก้อนนั้นถูกโอฮุยเลื่อนมาปิดปากทางออกเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากปิดประตูเข้าออกเสร็จ ทั้งสองก็เดินมายังปากถ้ำ ได้ยินเสียงฝีเท้าคนวิ่งบนหิมะ จึงเร่งเดินออกนอกถ้ำไปดู เห็นผู้คนหลายคนบนตีนเขาต่างเร่งรีบออกวิ่ง บ้างสะดุดล้มบ้างชนกันอย่างลนลาน พอเงยหน้าขึ้นมองบนยอดเขาผู้กันหยกก็เห็นเงาดำหลายจุดยึดเหนี่ยวเส้นเชือกพากันลื่นตัวตามๆกันลงมาอย่างเร่งร้อน โอฮุยจึงว่า พ่อของท่านขับไล่ผู้คนเหล่านั้นลงจากเขากันมาละ โอฮุยกอบหิมะดีดสกัดคนที่ล้มลงหวังช่วยพุทธหน้าทอง แต่กลับมีเสียงหนึ่งดังก้องจากด้านบนว่า เป็นเราที่ปล่อยคน ไม่ต้องขวางมันไว้ เสียงนั้นเป็นของพุทธหน้าทองนั่นเอง โอฮุยจึงไม่ได้ซัดใครล้มลงไปอีก ที่ล้มลงแล้วก็ซัดคลายจุดให้ เมื่อขยับตัวได้แล้วคนเหล่านั้นก็ลุกวิ่งหนีเตลิดไป เมื่อพุทธหน้าทองลงมาถึงตีนเขา ทั้งสองเผชิญหน้ากันยังไม่ทันได้พูดจา ก็ได้ยินเสียงหิมะดังสวบสาบ ชาวยุทธที่ขึ้นเขาและรอดชีวิตในครั้งนี้ เมื่อลงมาได้ ล้วนกระจัดกระจายหลบหนีกันไปอย่างหมดสิ้น ภายใต้แสงจันทร์ เห็นคนผู้หนึ่งเดินกระโผลกกระเพกตรงเข้ามาหาโอฮุย ยื่นส่งห่อผ้าให้ คนผู้นั้นก็คือโตฮีเมงนั่นเอง นี่เป็นมรดกของแม่เจ้า ไม่ได้มีสิ่งใดขาดหายไปแม้แต่ชิ้นเดียว เจ้ารับไปเถอะ โอฮุยรับมา มือสั่นระริก ผุดหน้าทองมองด้านหลังของโตฮีเมงที่โผเพลจากไป และได้แต่คิดในใจว่า คนผู้นี้ปราดเปรื่อง รู้จักคนกว้างขวาง นับว่าเป็นอัจฉริยะผู้หนึ่ง คบหากับเรามากว่ายี่สิบปี แต่เพราะคิดผิดชั่ววูบ ทำให้ชีวิตพังพินาศเช่นนี้ น่าเสียดายจริงๆ ผุดหน้าทองนั้น ไม่รู้ว่าโตฮีเมงเป็นลูกพี่ลูกน้องกับแม่ของโอฮุย และยิ่งไม่รู้ว่าโอฮุยเป็นลูกกำพร้าที่ยี่สิบปีมานี้ตนเองคลุ่นคิดไม่เคยลืม พอหันมาเห็นลูกสาวใส่ชุดยาวของผู้ชาย ยืนอยู่กลางหิมะ จึงเข้าใจผิดคิดว่าลูกโดนย่ำยีหันมาพูดกับโอฮุยว่า ตามเรามา เมียวเยียกหลังร้องตามว่า ท่านพ่อเขาเป็น ผุดหน้าทองนั้นเมื่อได้ยินลูกสาวร้องเรียกจึงหันกลับมา แต่พอเห็นโอฮุยฉุดดึงลูกตนไว้ ความโกรธก็พุ่งพรวดเข้ามาทันใดตวาดว่า ทำอะไร ปลาดเข้าจับแขนโอฮุยพูดว่า ตังยีเจ้ารออยู่ที่นี่พอจะคุยกับคนผู้นี้ลำพัง แล้วชี้มือไปที่ยอดเขาลูกขวามือ ถึงแม้ไม่สูงเท่ายอดเขาผู้กันหยกแต่หินผาก็จะโงกงามอันตรายอยู่ไม่น้อย แล้วก็ทะยานนำหน้าขึ้นเขาไปก่อน โอฮุยหันมาฝากห่อผ้ากับนาง บอกว่าไม่เป็นไร จะลองตามไปดูว่าพ่อของนางนั้นจะพูดสิ่งใด นางรับห่อผ้ามา บอกว่าพ่อนางกำลังโมโหขอให้โอฮุยอ่อนข้อให้พ่อนางด้วย โอฮุยพยักหน้ารับปากนางก่อนทะยานตามพุทธหน้าทองไป บนเขานั้น เส้นทางคดเคี้ยว หากเหยียบพลาดพลั้งไปต้องพลัดตกร่างแหลกสลายในทันที จึงต้องใช้ความระมัดระวังอย่างหนัก โอฮุยคิดในใจว่าพุทธหน้าทองคงจะกำลังทดสอบตนอยู่เป็นแน่ จึงใช้วิชาตัวเบาติดตามไปอย่างสุดกำลัง จนกระทั่งใกล้ถึงยอดเขาจึงมองเห็นร่างผอมสูงยืนตระหง่านลอยอยู่บนหินที่นูนออกมาจากริมผา เมื่อพุทธหน้าทองเห็นโอฮุยจึงเอ่ยว่า ดี น้อยคนนักที่จะกล้าตามขึ้นมา ว่าแล้วทั้งสองก็ตรงเข้าประมือกัน หนึ่งนั้นมีโทสะเพราะเข้าใจผิดคิดว่าล่วงเกินลูกสาวตนจึงพุ่งตรงเข้าใส่อย่างไม่ลังเล ส่วนอีกหนึ่งนั้นยังลังเลสงสัยตัดสินใจไม่ได้ว่าจะต่อกรกับคนที่เป็นสาเหตุให้ตนเองกำพร้าแถมยังอยู่ในสถานะพ่อของนางในดวงใจอย่างไรดี ดังนั้นจึงได้แต่ปัดป้องตั้งรับ จู่โจมกลับบ้างเมื่อมีจังหวะ แต่ไม่ได้มีความคิดประหัตประหารแต่ประการใด พอโต้ตอบกันไปมาพักใหญ่ เป็นพุทธหน้าทองที่กลับรั้งฝีมือไว้ ในใจผุดความเคลือบแคลงสงสัยหลายส่วน ถึงรูปร่างหน้าตา รวมทั้งฝีมือที่ตอบโต้กลับมา ว่าช่างมีส่วนคล้ายกับโอเจกตอเหลือประมาณ จนสุดท้าย ทั้งคู่ต่อสู้กันจนมาหยุดยืนยังโขดหินที่ยื่นออกมาโขดหนึ่ง ซึ่งโขดหินนี้รับน้ำหนักได้เพียงคนผู้เดียวเท่านั้น ขณะนั้น ผุดหน้าทองออกท่วงท่ากระเรียนขาวกลางปีก เผยจุดอ่อนที่มีเพียงสองสามีภรรยาโอเจกตอกับโอฮูหยินเท่านั้นที่ร่วงรู้และสลายได้ แต่โอฮุยกลับรู้จุดอ่อนนั้น ยิ่งทำให้ผุดหน้าทองมั่นใจว่า โอฮุยต้องเกี่ยวพันกับโอเจกตออย่างแน่แท้ จึงถอนใจยาว หลับตาลงรอความตายแต่โดยดี ซึ่งท่วงท่านี้ หากโอฮุยยกดาบกิ่งไม้ขึ้นก็สามารถฟันพุทธหน้าทองให้ตกจากโขดหินได้ แต่กลับนึกถึงคำพูดที่รับปากกับเมียวเยือกล้างไว้ แต่หากไม่ฟันออกไป รอจนพุทธหน้าทองใช้ท่ากระเรียนขาวกลางปีกจนครบท่วงท่า ตนเองนั้นจะต้องตายอย่างแน่นอน มาถึงทางแยกที่โอฮุยจะต้องเลือกแล้วว่า จะฟันฝ่ายตรงข้ามให้ตกลงไป หรือจะยอมร่วงหล่นลงไปเอง เมียวเยือกหลังนั้น ยืนรอทั้งสองอยู่กลางหิมะอยู่เนิ่นนาน ไม่เห็นทั้งคู่กลับลงมา จึงแก้ห่อผ้าที่โอฮุยมอบไปให้ออกช้าๆภายในเป็นเสื้อทารกหลายชุด กับรองเท้าคู่หนึ่ง และยังมีห่อผ้าสีเหลืองใบหนึ่ง บนผืนผ้านั้น ปักอักษรสีดำไว้ว่า พิชิตทั่วแผ่นดิน ไร้คนต่อต้าน ซึ่งเป็นของที่พ่อนางเมื่อครั้งนั้น สะบัดออกห่อหุ้มโอฮุยไว้นั่นเอง พี่โอ หากท่านเป็นอะไรไป อย่าห่วงกังวลว่าจะมีใครมารังแกทารกคนนี้ได้ เรื่องราวจบลงตรงนี้นะคะ กิมย้งเปิดเผยในบทตามว่าตัดสินใจไม่เขียนตอนท้ายต่อจนจบ เพื่อสรุปผลให้แน่ชัด เพราะอยากให้คนอ่านได้จินตนาการตอนจบกันเอาเอง ความลึกลับซับซ้อนของใจมนุษย์ คุณธรรม ความรัก ความลับ และความโลภ มีอยู่ครบถ้วนในเรื่องนี้ หวังว่าความบันเทิงจะส่งต่อข้อคิดที่แทรกอยู่ในเรื่องให้กับทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนถึง อี พี สุดท้ายนี้ ฟังกันจนจบแล้วชอบไม่ชอบ อยากแนะนำตรงส่วนไหน ทิ้งข้อความเอาไว้ได้เลยนะคะ จะได้เก็บเอาไปปรับปรุงในเรื่องหน้า แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ